สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Yamaha R15 นะครับผมตัวนี้นะฮะราคาเร้าใจแน่นอน เดี๋ยวผมจะขายราคาเหมือน M Slash ให้เลยนะฮะแต่คุณได้ R15 ตัวใหม่ล่าสุด มีวาล์วแปรผัน โช้คหน้า Upside Down ด้วยนะครับ คันนี้จะหนักจากเต็มนะฮะโปรโมชั่นเร้าๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะฮะได้ราคาสูงๆนะครับผมเรารับซื้อถึงหน้าบ้านไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะโอนสดให้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike รับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงปรี๊ดเลยนะครับรับรถถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับโอเคนะครับผมไปชมคันนี้กันเลยดีกว่า Ready สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่ฮะ R15 นะครับผมตัวนี้ปี 2017 นะครับสวยมากๆนะฮะก็คือจะต้องบอกว่าทีแรกมาเนี่ยมันยังไม่สวยขนาดนี้นะครับผมทำไมมันถึงบอกว่าตอนนี้สวยขึ้นนะครับผมนี่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะฮะอันนี้ผมเพิ่งเติมน้ำมันไปนะครับผมเติมน้ำมันเพิ่มให้ไปกุญแจแท้2ดอกนะครับจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถสาย budget นะฮะที่มีริ้วรอยตามการใช้งานพอสมควรแต่เราก็เก็บงานให้นะครับ อย่างเช่นแบบมีรอยตรงนี้นะฮะเราก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็พวกนี้นะครับนี่เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับส่วนชิ้นส่วนพวกนี้นะครับผมมันโดนแดดมีซีดบ้างผมทำไงรู้ไหมฮะผมเบิกแท้ศูนย์ยามาฮ่าเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับชิ้นดำด้านเนี่ยฮะ เนี่ยฮะผมเปลี่ยนของแท้ศูนย์ให้หมดเลยนะครับเนี่ยจมูกผมยังเปลี่ยนเลยนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะครับผมเป็นพันเลยนะฮะ แล้วก็จุดพิจารณาคันนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับแต่เราบอกกันหมดอยู่แล้วถ้าคุณติดตามกันมานานจะเห็นกันนะฮะว่ารถที่ร้านเนี่ยบางที 80,000 โล 50,000 โลแสนโลแล้วก็บอกตามตรงนะครับว่าวิ่งเท่านู้นเท่านี้นะครับแต่คันนี้นะฮะ 8,000 โลนะครับตอนไปเช็ครถนะครับผมแล้วก็ผมก็เลยซักไซคุยกับเจ้าของเดิมนะครับได้ความว่ารถคันนี้ ไมล์เนี่ยนะฮะเคยมีน้ำเข้ามารอบหนึ่งนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนหน้าไมล์ใหม่นะครับผมมันก็เลยเป็น 8,000 โลก็เลยไปถามแล้วก็เช็คประวัติกับศูนย์เลยนะคะตัวนี้นะครับก็วิ่งมาทั้งหมดประมาณ 20,000 กว่าโลนะครับผมประมาณ 22,000 23,000 เท่านั้นเองนะครับก็ไม่ถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะนะครับแล้วก็ชุดสีเนี่ยพวกสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ยังเงางามยังสวยอยู่มีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยอันนี้เรารีวิวแบบหมดเปลือกมีรอยบอกมีรอยตรงไหนเปลี่ยนตรงไหนเก็บงานเราบอกหมดทั้งนั้นนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีอมอะไรเอาไว้นะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับเครื่องยนต์ดีนะฮะตัวนี้เป็นบล็อกใหม่แล้วนะครับเป็นบล็อกเดียวกับพวก ASR หรือ MT15 หรือว่า Exciter นั่นคือ 155cc มีวาล์วแปรผัน VVA นั่นเองนะครับผมโช้คหน้าที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็น upside down เลยนะครับจะนุ่มนวลมากๆเวลาเจอลูกระนาดเจอหินเจออะไรพวกนี้นะครับมันจะไปได้แบบ smooth smooth บล็อกเครื่อง 155cc เท่ากันก็จริงนะครับแต่ว่าการปรับจูนนะครับจะไม่เหมือนกับ MT15 อย่าง MT15 Master of Torque เนี่ยนะครับก็จะเน้นแรงบิดต้นที่บิดแล้วไปได้ดีกว่านะครับผมออกตัวได้ดีกว่า XSR เอาไว้ขี่เที่ยวจิบกาแฟนะครับก็จะรอบกลางเน้นว่าต้นกลางปลายสม่ำเสมอ smooth smooth นะครับผมขี่เที่ยวสนุกเน้นหล่อนะครับถ่ายรูปสวยๆ R15 นะครับผมก็จะเป็นสาย Racing นะครับหรือ R รหัส R ก็คือ Racing นะครับก็จะโฉบเฉี่ยว look สไตล์สปอร์ตนะครับผมจะปรับให้มาแบบแรงปลายมาแบบว่าไม่ต้องเค้นมากนะครับในตระกูล 150cc เนี่ยทรงสปอร์ต R15 นี่มีชื่อเสียงที่สุดเลย สังเกตไหมครับว่าในยุคหนึ่งเนี่ยนะฮะ R15 ครองเมืองเลยนะฮะเรียกว่าคู่แข่งเนี่ยแทบจะไม่เห็นบนท้องถนนเลยนะครับเห็นน้อยมากๆนะครับนั่นแหละฮะ R15 มันถึงดีมากๆ แล้วมียุคหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าราคา R15 เนี่ยพุ่งสูงไปมากๆนะครับเพราะว่ามันขี่ดีครับคุณผู้ชม look สไตล์มันสปอร์ต look หน้าตาเนี่ยมันเหมือนตัวพันมันไม่เหมือนโฉมที่แล้วที่แบบว่าเหมือนตัวพันจริงแหละ แต่ว่าเป็นตัวพันโฉมเก่าไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนตัวพันโฉมใหม่นะครับไฟหน้าเป็น LED แล้วด้วยนะครับผมคันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับรถที่ร้านจบไวมากๆบางที 10-20 นาทีมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำยังไงให้ทันท่วงทีไปดูกัน add ไลน์อะไรยังไงกันไปดูกันดีกว่านะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ
ก็พอเข้า YouTube มาใช่ไหมครับ คุณกดคำว่า Wolfper Bike นะฮะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นช่องของผมนะฮะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ กดติดตามแล้วปุ๊บ มันจะมีกระดิ่งเตือนขึ้นมาเนี่ย คุณคลิกกระดิ่งปุ๊บ แล้วเขียนว่าทั้งหมดนะครับผม แบบนี้นะฮะ เวลารถเข้ามาใหม่ๆ มันจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับ จะได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องการ add ไลน์นะครับผม การ add ไลน์เนี่ย สมมุติคุณดูรายการผมนะฮะ แล้วในรายการเนี่ยต้นรายการมันจะมี QR code ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ก็ได้ หรือจะ add ไลน์ @wolfper ก็ได้ หรือดูคลิปอยู่นะครับ สมมุติดูคลิปอยู่นะฮะ ระหว่างคลิปเนี่ย คุณสามารถกดคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แบบนี้อ่ะสมมติเป็นงี้ก่อน นะครับ กดคำบรรยายใต้คลิปตรง รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ add ไลน์ได้ในคลิกเดียว เห็นลิงก์นี้ไหมครับ ก็จะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากตัวทีนะฮะ อ่ะกดเปิดไลน์นะครับ พอกดเปิดไลน์ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ก็กดเพิ่มเพื่อนได้นะครับ กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ารถที่ยังอยู่มันก็จะมาโพสต์ขึ้นตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะปิดไปหมดนะฮะ ก็สามารถทักแชทนะครับ โทรอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากขายรถก็ทักเข้ามาในนี้ได้นะ
มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ผมจับท่อเสียนะครับ นี่ท่อเย็นๆนะกุญแจบิด ปึ๊บนะครับผมให้ดู stopper แผงคอก่อนนี่สวยงามเลยนะครับ สะอาดตามากๆนะครับ ไม่มีแบบว่าการชนการดัดการเชื่อมต่ออะไรมานะครับผมใส่กิ๊บๆเลยนะครับนี่ฮะพวกแผงคอใส่กิ๊บเลยนะ เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมมาเปิดแล้วนะครับสตาร์ท ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมครับนี่ฮะควันขาวไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ นะครับไม่มีควันขาวเลยนะครับผมบิดรอบมาปั๊บปั๊บเห็นไหมฮะตัวนี้มี shifter ด้วยนะครับผมหมายความว่ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งปึ๊บ นะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไฟ shifter ไหมไฟ shifter เนี่ยมีไว้ทำไมเวลาคุณขี่ไประดับหนึ่งนะครับแล้วรอบมันถึงเนี่ยบางทีคุณต้องชำเลืองมองมาที่หน้าจอว่ารอบประมาณเท่าไหร่แล้วเพื่อเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมฮะไฟ shifter จะมาทำหน้าที่นั้นครับทำให้เวลาคุณมองไปข้างหน้าเนี่ยแล้วเกิดเห็นแสงกระพริบปุ๊บอ่ะคุณรู้เลยว่ารอบเนี่ยสามารถคุณเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ได้เลยนะครับมันสะดวกสบายแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับผมมีไฟบอกเกียร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับมีบอกรอบตัวนี้วิ่งประมาณ 1,500 รอบถึง 2,000 รอบนะครับบิดปุ๊บมาเลยนะครับผมนะแล้วก็นี่ฮะคลัชนิ่มๆนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบบนหน้าจอและมีไฟ trigger แบบนี้ด้วยกดลงไป1ระดับมันก็จะเป็น trigger แบบนี้นะฮะนี่ครับปั๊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 บนั่นเองมาดูไฟหน้ากันดีกว่าไฟสูงนะครับไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับนี่แล้วก็ไฟเลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่ครับสวยงามนะครับผม พร้อมใช้เลยนะฮะ อ่ะมีสวิตช์ off run มาให้เรียบร้อยด้วยแผงคอเป็นแฮนด์จับโช้คเรียกว่าสปอร์ตมากๆนะครับแล้วก็มีพวกแบบครีบฟินนะฮะเหมือนปลากระเบนเลยนะครับผมนี่มันจะเป็นซีรีส์ปลากระเบนของซีรีส์ R ของทาง R15 เขานะฮะกระจกเนี่ยคุณสามารถพับเก็บได้นะครับผมนี่งอเข้างอออกปรับระดับได้นะครับเพื่อที่เจอการจราจรที่มันติดขัดเนี่ยคุณก็สามารถหลบหลีกได้แบบง่ายดายนะครับเบาะคนซ้อนนั่งได้สบายนะครับตรงนี้สามารถจับได้นะครับแล้วก็เป็นที่ให้ซ้อลมด้วยนะครับนี่นะ เป็นที่ให้ซ้อลมด้วย aerodynamic คันนี้มันก็เลยจะดีมากๆนะครับผมเวลาขับขี่เวลามุดซ้ายมุดขวาเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยหรือว่าขับขี่ในทางโค้งเนี่ยมันจะรู้สึกได้ถึงความเสถียรภาพของการขับขี่เลยนะฮะขออนุญาตดับเครื่องครับปั๊บด้วยสวิตช์ off run ปั๊บนี่ปึ๊บนี่นะครับผมรถสวยประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะตัวนี้ 150 cc วาล์วแปรผัน VVA ก็จริงนะฮะแต่อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยประมาณ 50 40 50 โลลิตรได้เลยนะฮะเป็นรถเกียร์ที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันแต่ถามว่าถ้าคุณมือหนักเนี่ยก็กินน้ำมันได้เช่นเดียวกันอาจจะประมาณ 30 กว่าโลลิตรนะครับมันอยู่ที่การใช้งานเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีวาล์วแปรผัน VVA เนี่ยคืออะไรสมมุติถ้าเทียบกับ 150 cc กับรถ 150 cc 2 คันเนี่ยคันนึงมีวาล์วแปรผันอีกคันนึงไม่มีเนี่ยนะฮะตอนเร่งไปตอนกลางนะครับรอบกลางกับรอบปลายเนี่ยตัวที่มีวาล์วแปรผันเนี่ยมันจะช่วยทดกำลังรีดเค้นแรงม้าให้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้เวลาคุณแซงรถใหญ่รถบรรทุกอะไรพวกนี้แซงได้ขาดมากยิ่งขึ้นความปลอดภัยมันก็จะบังเกิดนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะตัวนี้ผมให้สาย budget แบบว่าประหยัดไปเลยนะครับผมสภาพโดยรวม 85-90% นะครับก็มีริ้วรอยตามการใช้งานปะปายนะครับทั่วๆไปนะฮะแต่ว่ารถโดยรวมเนี่ยยังสวยอยู่นะครับผมขออนุญาตขายราคาแค่เพียง 36,900 บาทเท่านั้นพอนะครับคุณผู้ชม 36,900 ราคาอย่างกับ M Slash นะครับผมราคา 36,900 ผมไม่ตัดฟังก์ชันอะไรออก ผมส่งให้ฟรีด้วยครับกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกับผมก่อนได้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องการจัดส่งบริการที่2ตรวจเช็คสกรีน 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะฮะตรวจเช็คไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไปด้วยนะครับผมราคาถูกแล้วยังถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะครับแล้วคุณดูโซ่ครับนี่ฮะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับผมในสโตเนี่ยสเตอร์นะครับไม่ใช่สโตสเตอร์เนี่ยเหลือๆเลยนะครับผมมีกันดีดหลังนะครับผมให้เรียบร้อยเลยด้วยรับกับหน้าฝนเลยนะครับไม่ต้องดีดยันหัวอะไรไปอีกต่อไปนะฮะโอเค 36,900 รวมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอันนี้บริการแรกบริการที่2สกรีนตรวจเช็ค 20 จุดและถ่ายของเหลวให้อันนี้บริการที่2ส่วนบริการที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike นะครับ1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชม3บริการนี้ให้ไปในราคาที่ถูกที่สุด 36,900 บาทนะฮะ คุ้มตั้งแต่ส่งฟรีถ่ายของเหลวอะไรพวกนี้แล้วนะครับยังมีรับประกันอีกซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ WOLFPER Bike ได้แบบสบายใจตรงไหนเปลี่ยนบอกเปลี่ยนตรงไหนมีรอยบอกมีรอยตรงไหนเก็บงานให้บอกเก็บงานให้นะครับ ไม่แท้แน่นอนทุกคันนะครับผมเราบอกกันแบบชัดเจนสกรีนทุกจุดประกงประเก็นอะไรพวกนี้สวยนะครับแข้งเครื่องสวยนะครับพร้อมใช้งานไปลองขี่มาเรียบร้อยนะฮะขี่ได้ smooth smooth เลยนะครับผมเดี๋ยวติดต่อกันเข้ามาได้เลยทั้ง3ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม 064 6363 635 064 6363 635 เบอร์นี้จองก่อนได้ก่อนเร็วที่สุดนะครับบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะจะได้ทันท่วงทีนะครับผมส่วน ID Line ผม @wooper ใส่ @ นำหน้านะคุณผู้ชมนะแล้วก็ตามด้วย Wooper นะครับหรือจะสแกน QR code บนขวาด้านมุมบนของคลิปวิดีโอก็ได้หรือคำบรรยายใต้คลิปคุณกดเข้าไปดูก็จะพบกับลิงก์ให้แอดไลน์นะฮะคุณก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับผมส่วน Facebook Fanpage ด้านขวาล่างนะฮะผมจะลงรูปตัวอย่างให้ทุกวันตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะว่ารถรุ่นไหนกำลังจะเข้ามาบ้างถูกตาต้องใจคันไหนทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะโอเคครับ3ช่องทางนี้ไวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับได้ราคาสูงที่สุดนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับผมเราให้ราคาสูงปรี๊ดรับรถถึงหน้าบ้านท่านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับรับเงินสดเดี๋ยวนั้นไม่มีข้อกังขาอะไรใดๆทั้งสิ้นตรวจเงินเข้าเรียบร้อยค่อยแยกย้ายครับผมโอเคครับผม วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ